ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
Excuse me, Mr. Uch, the time is over.
Oui. Malgré les difficultés actuelles, le Cambodge.
กรี๊ดธงชาติไทยและเพลงชาติไทยดังสนั่นกลางประเทศเบลเยียม เขมรหน้าแหกไทยเปิดหลักฐานต่อหน้ากลางวง UN ญี่ปุ่นขยี้ซ้ำเบรกหัวทิ่มถึง2รอบ งานนี้ญี่ปุ่นพลิกเข้าข้างไทย แหกกัมพูชาถึง2รอบ กลางที่ประชุม UN หลังจากที่เมื่อวันที่ 5 ธันวาคม 2568 เวลาประมาณ 15:40 น.ตามเวลาท้องถิ่น ณ นครเจนีวา สวิตเซอร์แลนด์ ณ สำนักงานองค์การสหประชาชาติ ฝ่ายเลขานุการของที่ประชุมรัฐภาคีอนุสัญญาห้ามทุ่นระเบิดสังหารบุคคล หรือว่าอนุสัญญาออตตาวาครั้งที่ 22 ได้มีการกล่าวรายงานพัฒนาการของสถานการณ์ไทยและกัมพูชา ซึ่งเป็นไปตามคำขอของไทยที่ยื่นให้กับเลขาธิการสหประชาชาติก่อนหน้านี้ หลังเกิดเหตุทหารไทยเหยียบกับทุ่นระเบิดตามแนวชายแดนไทยและกัมพูชาหลายครั้งติดต่อกัน จึงขอให้นำเรื่องดังกล่าวมาหารือระหว่างการประชุมรัฐภาคีอนุสัญญาออตตาวาครั้งที่ 22 และจุดพีคของเรื่องนี้ค่ะ อยู่ตรงที่หลังจากนางสาวอิชิกาวะโทมิโกะเอกอัครราชทูตผู้แทนถาวรญี่ปุ่นประจำการประชุมด้านการลดอาวุธในฐานะประธานการประชุมรัฐภาคีอนุสัญญาออตตาวาครั้งที่ 22 ได้เปิดโอกาสให้ทั้งสองฝ่ายได้มีการชี้แจงคนละ2ครั้ง ด้านนางสาวอุสนาพีรานนท์เอกอัครราชทูตผู้แทนถาวรไทยประจำสหประชาชาติณนครเจนีวาจึงได้มีการใช้สิทธิ์ตอบโต้ครั้งแรกโดยได้มีการเปิดวิดีโอการแสดงการใช้ทุ่นระเบิด PMN2 ซึ่งเป็นคลิปที่ได้มาจากกล้องโทรศัพท์ของทหารกัมพูชารวมถึงเอกสาร AOT ของฝ่ายไทยที่ระบุว่าทุ่นระเบิดที่พบเป็นทุ่นระเบิดใหม่แต่ฝ่ายกัมพูชาได้มีการประท้วงโดยอ้างว่าการตอบโต้ควรนำเสนอเพียงแค่คำพูดเท่านั้นดังนั้นการกระทำของฝ่ายไทยจึงเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมอย่างไรก็ตามค่ะประธานรัฐภาคีระบุว่าถึงแม้จะมีการจำกัดให้ใช้เพียงคำพูดในการตอบโต้แต่ไม่ได้มีข้อจำกัดเนื้อหาที่ใช้สำหรับการตอบโต้จึงให้ทางฝ่ายไทยมีการชี้แจงต่อไปและกัมพูชาก็โดนญี่ปุ่นเบรกหัวทิ่มอีกครั้งเมื่อนายดาราอินเอกอัครราชทูตผู้แทนถาวรกัมพูชาประจำสหประชาชาติณนครเจนีวาได้มีการใช้สิทธิ์ในการตอบโต้ไทยเป็นครั้งที่2ว่ากัมพูชาปฏิเสธข้อกล่าวหา ว่าได้วางทุ่นระเบิดใหม่พร้อมกับมีการโต้แย้งว่าหลักฐานที่ไทยยื่นมาไม่ได้รับการสนับสนุนด้วยข้อมูลทางนิติวิทยาศาสตร์ การตรวจสอบเชิงประจักษ์หรือการตรวจสอบโดยอิสระ ดังนั้นจึงขาดความเป็นกลาง และก็มีการแสดงพฤติกรรมใส่ร้ายประเทศไทยแบบไร้หลักฐานไม่เลิก ต่อมาค่ะ ผู้สื่อข่าวมีการรายงานว่าท้ายที่สุดแล้วนายดาราไม่สามารถที่จะกล่าวถ้อยแถลงได้จบตามที่มีการเตรียมมาได้ เนื่องจากพูดเกินเวลา 2 นาทีที่ได้รับอนุญาตทำให้ประธานในที่ประชุมมีการปิดไมค์ซึ่งนี่ไม่ใช่ครั้งแรกค่ะที่เขมรไร้มารยาทไม่รู้กาลเทศะไม่รักษาเวลา ก่อนหน้านี้เคยโดนประธานการประชุม UN ผู้ตำหนิเตือนออกไมค์มาแล้วครั้งหนึ่ง แต่ก็ยังไม่สำนึก ไม่เชื่อเราไปย้อนชมภาพเหตุการณ์ครั้งที่กัมพูชาโดนประธานที่ประชุม UN พูดฟาดกลางที่ประชุมกันเลยค่ะ
Pas le droit et non pas l'ambition.
Excuse me,
Le Cambodge
Mr.
défend son non la conquête mais la conscience.
Excuse me.
Et comme l'atteste l'histoire, la vérité n'a besoin d'aucune autre âme qu'elle-même.
Excuse me, Mr. Uch, the time is over.
Oui. Malgré les difficultés actuelles, le Cambodge tend une main amicale à la Thaïlande, convaincu que le respect mutuel, la compréhension historique et la coopération peuvent guider les deux nations vers une paix juste et durable. Merci.
Thank you. So I remind that is really for all of us, because each speaker wants to speak. That's why when some speakers speak too long, there is not enough time for the other speakers. And please be very careful.
และงานนี้กัมพูชาต้องมีดิ้นอีกรอบค่ะ เมื่อธงชาติและเพลงชาติไทยได้ไปโบกไสวและดังสนั่นกึกก้องอย่างสมศักดิ์ศรีในชาติยุโรป โดยฮือฮากันไปทั่วค่ะจากกรณีที่เมื่อวานนี้วันที่ 6 ธันวาคม 2568 เพจสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงบรัสเซลส์ประเทศเบลเยียมได้มีการเผยแพร่ภาพงานฉลองเนื่องในวันชาติไทยวันที่ 5 ธันวาคมที่จัดขึ้นที่กลางกรุงบรัสเซลส์นอกจากธงชาติไทยจะได้ขึ้นโบกไสวแล้ว เพลงชาติไทยก็ได้บรรเลงดังสนั่นเคียงข้างธงชาติของเบลเยียม ไม่เชื่อไปชมคลิปนี้กันเลยค่ะ
ซ้าย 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 ระวังหยุด เอาธงลง
ทุกท่านโปรดทำความเคารพเพลงชาติไทยและเพลงชาติเบลเยียม Everyone, please pay respect to the Thai national anthem and Belgian national anthem.
ยกธง 1 2 3 4
และความพิเศษของครั้งนี้ค่ะก็อยู่ที่วงโยธวาทิตผู้ซึ่งบรรเลงเพลงชาติไทยดังสนั่นกลางกรุงบรัสเซลส์ซึ่งไม่ใช่วงโยธวาทิตของประเทศไทยแต่คือวงโยธวาทิตหลวงแห่งการคลังของกระทรวงการคลังแห่งเบลเยียมซึ่งเป็นวงดนตรีของหน่วยงานรัฐบาลเบลเยียมค่ะและมักจะถูกเชิญให้บรรเลงในพิธีสำคัญโอกาสต่างๆที่เป็นทางการของกระทรวงและประเทศทั้งในเบลเยียมและในระดับนานาชาติเช่นพิธีเฉลิมฉลองความสัมพันธ์ระหว่างไทยและเบลเยียมที่กรุงบรัสเซลส์เพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์ทางการทูตและวัฒนธรรมมีบทบาทในการส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างประเทศผ่านเสียงดนตรีซึ่งการเฉลิมฉลองวันชาติไทยที่สถานเอกอัครราชทูตไทยในเบลเยียมก็เป็นหนึ่งในงานทางการโดยวงโยธวาทิตหลวงแห่งการคลังเบลเยียมก็ได้เป็นผู้บรรเลงเพลงชาติไทยและไม่ได้มีแค่เพลงชาติไทยเท่านั้นค่ะในโอกาสนี้ยังได้มีการบรรเลงเพลงมหาฤกษ์ซึ่งเป็นเพลงที่ไทยใช้ในงานสำคัญจนกึกก้องกลางจัตุรัสแกรนด์เพลสโดยเราจะทิ้งท้ายข่าวนี้กันไปด้วยคลิปนี้และภาพบรรยากาศที่คนไทยในเบลเยียมได้ร่วมกันร้องเพลงชาติไทยจนดังกึกก้องกลางกรุงบรัสเซลส์ประเทศเบลเยียมโดยมีชาวเบลเยียมค่ะให้ความสนใจในกิจกรรมครั้งนี้อย่างมาก
Thai National Anthem.
จับตาสถานการณ์โลก เท่าทันทุกเหตุการณ์ สู่การเตรียมรับมือ
ปัญหาที่คาใจของคนไทยในขณะนี้ก็คือนะครับว่าถ้าไทยรบกับกัมพูชาครั้งใหม่นี้ครับจะเป็นชนวนให้เกิดสงครามโลกครั้งที่ 3 หรือไม่ครับย่อมขึ้นอยู่กับปัจจัย 3 ข้อด้วยกันนะครับสำหรับข้อที่1นะครับถ้ารบกันนานเกินไปนับเดือนหรือว่ามากกว่า 3 เดือนขึ้นไปนี่ครับทั้งสองฝ่ายต้องหาทางระดมอาวุธหรือปัจจัยอื่นมาต่อสู้กัน ซึ่งโอกาสที่จะบานปลายกลายเป็นชนวนสงครามโลกที่3ก็มีความเป็นไปได้นะครับส่วนข้อที่2นะครับความรุนแรงในการรบถ้าทั้งสองฝ่ายต่างใช้อาวุธเข้าต่อสู้กันอย่างรุนแรงความสูญเสียจะมีมากขึ้นนะครับก็จะทำให้ส่งผลกระทบต่อเวทีโลกหรือทำให้นานาชาติเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแม้กระทั่งประเทศข้างเคียงก็เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมากขึ้นและข้อที่3นะครับคือมหาอำนาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องมากน้อยแค่ไหนข้อนี้สำคัญเพราะว่ามหาอำนาจนั้นกำลังแข่งขันกันหามิตรความได้เปรียบท่านในแง่ยุทธศาสตร์ยุทธวิธีและช่องทางความได้เปรียบอื่นดังนั้นทุกประเทศจะเร่งรีบหรือหาโอกาสเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแทรกแซงทันทีถ้ามีสงครามเกิดขึ้นระหว่างไทยกับกัมพูชาเพราะสงครามคือภัยที่ทุกคนทุกวัยทั้งชุมชนสถานศึกษาห้องสมุดไม่ควรมองข้ามวันนี้สำคัญที่สุด
หนังสือเล่มนี้อาจเปลี่ยนอนาคตของใครบางคน ส่งต่อไปยังห้องสมุดโรงเรียน หรือชุมชนที่ยังขาดแคลน คุณได้อ่านเด็กๆ ได้โอกาสจุดชนวน สงครามนิวเคลียร์ World War III โดยนาวาอากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยาน ชื่นฤทัยในธรรม โปรโมชั่นพิเศษ หนังสือ 15 เล่ม เพียง 1,990 บาท เฉลี่ยเล่มละ 132 บาท เท่านั้น พิเศษ ส่งฟรีถึงโรงเรียนหรือห้องสมุด